สวัสดีค่ะ Kikusui Electronics ยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้จะขอเชิญทุกท่านให้มารู้จักกับโหลดอิเล็กทรอนิกส์ PLZ ห้า ดับเบิลยู เอช สอง ค่ะ ไปชมกันได้เลยค่ะ รองรับการต่อแบบขนานที่ค่ากำลังไฟฟ้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ แรงดันไฟฟ้าสูง กำลังไฟฟ้าสูง ประหยัดพื้นที่ โหลดอิเล็กทรอนิกส์แบบ DC ซีรีส์ PLZ ห้า ดับเบิลยู เอช สอง ผลิตภัณฑ์มีทั้งหมด ห้า รุ่น เริ่มตั้งแต่รุ่นที่มีค่ากำลังไฟฟ้าแบบ compact หนึ่ง กิโลวัตต์ สอง กิโลวัตต์ สี่ กิโลวัตต์ ไปจนถึงรุ่นที่มีค่ากำลังไฟฟ้าสูง สิบสอง กิโลวัตต์ และ ยี่สิบ กิโลวัตต์ ค่า slew rate ของกระแสไฟฟ้าอยู่ที่ ยี่สิบ แอมแปร์ต่อไมโครวินาที จึงทำให้สามารถจำลองการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วของกระแสไฟฟ้าได้อย่างแม่นยำ อีกทั้งยังตอบสนองต่อแรงดันไฟฟ้าได้อย่างรวดเร็ว และถึงแม้ค่ากระแสไฟฟ้าจะเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน ก็สามารถตรวจสอบได้ทันที สามารถตั้งค่าสัญญาณเพลาได้สูงสุดถึง สิบ กิโลเฮิรตซ์ ทำให้เหมาะสำหรับใช้ในการทดสอบการ discharge ของแบตเตอรี่ มีฟังก์ชันการทำงานแบบเรียงลำดับหรือ sequence สามารถสร้างและแก้ไขรูปแบบการทำงาน ทำให้สามารถจำลองการโหลดแบบเสมือนจริงได้ นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันการเก็บข้อมูลที่สามารถเก็บข้อมูลแต่ละขั้นของการทำงานแบบเรียงลำดับได้ เช่น การจำลองปฏิกิริยา ไอ วี ของแบตเตอรี่ โหลดอิเล็กทรอนิกส์เพียงอย่างเดียวก็สามารถทดสอบการ discharge ของแบตเตอรี่ พร้อมกับเก็บบันทึกข้อมูลได้อีกด้วย นอกจากนี้ยังสามารถทำงานร่วมกับ เอ ซี Power Supply รองรับการทดสอบอายุของอุปกรณ์ชาร์จแรงดันไฟฟ้าสูงในรถยนต์ได้ มัลติฟังก์ชัน ใช้งานง่าย กำลังไฟฟ้าสูง เหมาะสำหรับการทดสอบอุปกรณ์ไฟฟ้าและชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้กำลังไฟฟ้าสูงขึ้น ขอฝากโหลดอิเล็กทรอนิกส์แบบ DC Series PLZ ห้า ดับเบิลยู เอช สอง ไว้ด้วยค่ะ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถเข้าชมได้ที่รายละเอียดด้านล่างนี้ค่ะ